เห่าอะไรเนี่ยฮะ คนเขามาบ้านเฉยๆ เออ เขามาหาเฉยๆลูก ถ้าเห่ามากนะ จะโดนไม้เลยนะเนี่ย เห็นไม้ไหม หาว เออ หาว ยังไง ยังไง ดู <laughs> เดี๋ยวเธอ เอ้ย ดีมาก ดีมาก หยุดงั้นแหละดีมาก เออ เห็นไหม พูดดีๆก็ไม่ฟัง จับไม้เรียวแค่นั้นแหละ นิ่งเลย ฮะ โด KAIDO นั่งดีๆ KAIDO อะไรโผล่แล้ว <laughs> ลุก ลุกเลย เขินเขา โอ้โห <laughs> นั่งจนอะไรโผล่แล้วลูก เออ น่ะ พูดให้มันรู้ฟังบ้างดิลูก ไม่ต้องเห่าแล้ว รู้ปะ เขามาหาเฉยๆ เขาไม่ได้มาทำอะไรเลย โอเค โอเค โอเคไหม